สวัสดีทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับผมหลังจากที่ผมห่างหายไปนานเลยนะครับก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับผมที่ผมไม่ได้ลงคลิปบ่อยช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมก็จะกลับมาลงคลิปให้บ่อยมากขึ้นแล้วครับนะก็สำหรับคลิปนี้มีหลายๆท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผมแล้วก็อยากจะให้ผมช่วยแนะนำวิธีการตั้งค่าวันและเวลานะครับผมวันที่นี่แหละส่วนใหญ่นะครับไม่รู้นะครับว่าการตั้งค่าวันที่หรือเวลาอยู่ตรงไหนนะครับผมและตั้งยังไงนะก็การตั้งค่านี้นะครับผมจะใช้ได้กับโทรศัพท์ Android ทุกเครื่องเลยนะครับเพราะว่าผมได้ เช็คมาแล้วนะครับว่าจะตั้งค่าเหมือนกันทุกเครื่องเลยนะ ก็ก่อนที่ไปรับชมกันนะครับผมก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้ไปที่การตั้งค่าแล้วเลื่อนลงมา จะมีการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับเข้าไปเลยปึ๊บจะอยู่บรรทัดที่3นะครับคือวันและเวลานะปึ๊บเข้ามานะครับจะมีโทรศัพท์ Android นะครับบางเครื่องนะครับที่วันและเวลาเพี้ยนนะครับไม่มีการตั้งค่าแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตั้งค่าวันที่ยังไงนะครับถ้าขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันแรกนี้คือรูปแบบ24ชั่วโมงนะครับ24ชั่วโมงคืออะไรคือดูหน้าจอข้างบนนะครับผมตอนนี้ 13:19 น.คือบ่ายโมงนั่นเองนะครับบ่ายโมง13ถ้าเราปิดปุ๊บก็จะเป็นเลข1แบบนี้ อันนี้ไม่ใช่รูปแบบ24ชั่วโมงนะครับแต่อันนี้ถ้าเราเปิดขึ้นมาจะเป็นรูปแบบ24ชั่วโมงแบบนี้นะครับผม2คือการตั้งค่าอัตโนมัตินะถ้าวันที่เพี้ยนนะครับสมมุติวันนี้วันอาทิตย์ที่4กันยานะครับแต่ โทรศัพท์ของทุกคนจะเป็นวันที่10หรือว่าวันที่เดือนต่างๆของปีต่างๆแต่ไม่รู้จะตั้งค่ายังไงนะครับก็ให้ปิดการตั้งค่าอัตโนมัตินะครับผมให้ปิดก่อนปุ๊บแล้วจะมีเวลาขึ้นมา เขตเวลานะครับให้กำหนดที่กรุงเทพนะครับผมซึ่งเขาก็จะมีอยู่ให้เลื่อนมาหรือไม่งั้นก็พิมพ์เอานะครับผม นี่ให้พิมพ์แบบนี้นะครับกรุงเทพตามเวลาบ้านเราเป๊ะเลยนะครับ แล้ววันที่แก้ไขได้ตรงนี้ครับผมนี่วันที่4กันยานะครับถ้าใครวันที่เพี้ยนก็มาปรับได้ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาก็มีประมาณนี้นะครับผมโอเคก็มีประมาณนี้นะครับก็ปล่อยแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนถ้า Android ของโทรศัพท์ของใครนะครับที่ทันสมัยหน่อยก็ตั้งค่าอัตโนมัติรูปแบบอัตโนมัติแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว นะง่ายๆนะครับสำหรับการตั้งค่าวันและเวลาของโทรศัพท์ Android ทุกรุ่นนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผมก็ขอฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ